สวัสดีครับวันนี้ครูต้วยก็กลับมาอีกแล้วนะครับทุกคนครับวันนี้เนี่ยก็มีทั้งของดีและของเด็ดนะครับของเก่ามากมายนะครับมาให้ทุกคนเลือกซื้อเลือกหานะครับแฟชั่นกีกอัสดงนะครับเป็นชุดแบบว่าชุดกีกเนาะแล้วก็นี่เลยครับทุกคนครับกล้ามดำกล้ามฟ้ากล้ามทองนะครับทั้งชายและหญิงครับกลับมาอีกแล้วนะครับทุกคนครับในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก ครับเพียงแค่ สาม วันนะครับสำหรับใครที่รอกล้ามทองสักทองเนี่ยก็อย่าลืมไปสุ่มกันที่ตู้ อีโว ได้เลยนะครับทุกคนก่อนที่เราจะไปดูของดีของเด็ดของแรของเก่าเนี่ยผมก็มี YouTube ช่องหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับการขายรหัส Free Fire ราคาถูกมาแนะนำนี่ครับทุกคนครับเป็นช่องของ Admin LIFT นั่นเองครับทุกคนครับนะเป็นการซื้อขาย ไอ ดี Free Fire ราคาถูกมากๆครับทุกคนครับก่อนอื่นเลยเข้ามาเนี่ยอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งครับทุกคนครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการเรียกซื้อเรียกหา ไอ ดี Free Fire ราคาถูกๆนะครับดูจากช่องผมแล้วเอ้ยไม่ถูกใจเลยว่ะลองมาดูช่องของ Admin LIFT ได้นะครับทุกคนครับนี่เลยครับนะในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับทุกคนครับมีเอเคมังกรอ่ะเป็นไง
คนท่านทุกคนเลยนะครับที่เราชม
เอออย่าลืมเข้ามาเรียกซื้อเรียกหาในช่องของ Admin LIFT ด้วยนะครับทุกคนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็มาเรียกซื้อเรียกหาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าสู่การขายรหัส Free Fire ของเรากันต่อเลยโอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า สองสองเจ็ดในราคา สองสี่เก้าเก้า นั่นเองครับทุกคนครับเชื่อม Facebook มาดูหน้าโปรไฟล์ของเรามาด้วยเลเวล ห้าสิบสาม ไลค์ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้ครับทุกคนครับนะต่อไปมาดูกันที่ตัวละครครับตัวละครของเราเนี่ยมาด้วยฮายาโตะเลยนี่ครับนี่ครับอเลโกลี่เคนโนโคโนโอ้โหโคโนมีครับทุกคนครับไม่ต้องไปเติมครับโคโนที่โกงของเราเนี่ยมีแน่นอนครับนะเลยชุดเซ็ตของเราครับไม่ว่าจะเป็นหัวโคงหัวขาวครับแมสผ้าปิดปากหัวของไซตามะหัวของ จี เอ หัวล้นของอะไรต่างๆครับอุ้ยครูว่าตึงอยู่นะครับหัวแฟชั่นหัวนี้ตึงเลยนะครับทุกคนครับมาดูแฟชั่นผ้าปิดปากครับคาบุกิผ้าปิดปากแมสเก็บทรงนิดนึงก็มีเหมือนกันครับหนวดคงหนวดขาวครับนี่เลยนะครับนะแต่มาดูแฟชั่นเสื้อกันบ้างครับนี่เลยเป็นไงครับชุดของไซตามะชุดของพี่ตูนสีขาวครับแล้วก็เสื้อชุดบอลอะไรต่างๆมีแน่นอนครับมาดูกางเกงกันบ้างครับนี่เลยครับกางเกงพี่ตูนอธิวราครับกางเกงของเจนอสครับใส่แบบขาเดฟครับพี่ตูนต้องใส่แบบนี้ครับนะเรานานานาจือหนึ่งใจ กับท้องนี่ครับกางเกงสายไฮไลท์กางเกงไฮลงไฮไลท์อะไรต่างๆมีแน่นอนครับแล้วก็ชุดเซ็ตของเราครับนะกล่องของเราบัตรเพิ่มอื่นๆนี่เองครับนะคิดตั้นสี่สิบเอ็ดลูกแก้วอีกแปดลูกเอาไปสุ่มข้ามทองได้เลยนะครับทุกคนครับ ตึงๆแรงๆครับมาดูตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับนะตัวผู้หญิงเนี่ยตัดภาพไปที่โมโคเลยนะครับนะนี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ตาดงตาแดงของผู้หญิงครับหัวของคาบุกิอะไรต่างๆเมียของคาบุกิครับทุกคนครับนะเซตแบบนี้ก็มีเหมือนกันครับนี่เลยครับนะแฟชั่นหน้ากากของเราครับนี่เป็นไงนะครับหนวดคงหนวดขาวต่างๆครับมีแน่นอนครับผ้าปิดปงปิดปากแล้วก็ตาแดงของเราตาแดงตาดำเหมือนเนาะอืมแล้วก็ชุดเสื้อของเราครับก็ตามนี้ครับในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทอืมนั่นเอง นะครับนี่คือแฟชั่นกางเกงนี่ครับนะแล้วก็รองเท้าครับนี่เป็นไง ตึงๆแรงๆมากกับความแรงความตึงอยู่ที่นี่ที่เดียวครับทุกคนครับนะต่อไปไปดูกันที่เขาเรียกว่านะครับคู่หูตัวละครกันบ้างเลยนะครับนะนี่แหละครับคู่หูตัวละครของเราครับไม่ว่าจะเป็นลิงนกฟินิกอะไรต่างๆครับนะสายไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยคอลเลกชันท่าทางครับนี่ท่านั่งจิบกาแฟท่า Booyah ท่าอะไรต่างๆครับมีแน่นอนครับอาจารย์นะครับนะกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงกระเป๋าน้องต่ายชมพูนั่นเองครับทุกคนแล้วก็กล่องดวงใจนะครับ Shark Dive ครับทุกคนครับยานพาหนะนี่เลยครับทุกคนครับแล้วก็ airboard money board ครับร่มชูชีพของเรามาได้ร่มไซตามะแล้วก็ภาพพื้นหลังนี่เลยครับ Diamond Season ห้าของเราครับมาดูรูปภาพครับนี่เลยนะครับตาก็ตามนี้ครับทุกคนครับในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาดูแฟชั่น skin ปืนครับนี่เป็นไงนี่ครับ ตึงๆเหมือนกันครับสกาของเราก็มีเหมือนกันครับกอซ่าครับ เอส เค เอส เอ็ม สองสี่เก้า ฟาร์มัสครับทุกคน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ครับนี่เลยมาดู เอส เอ็ม จี กันบ้างครับนะนี่เลยครับนะ เอ็ม พี สี่สิบ ครับ พี เก้าสิบ แล้วก็ทอมสันครับมาดู shotgun ลูกซองแบบนี้ก็มีเหมือนกันสไนปง sniper pistol ครับนะแล้วก็มาลีครับกระทะสามรูปแบบมีดตัดอีกเจ็ดอันโอ้เยอะมากครับในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับทุกคนไม้เบสบอลแล้วก็คาตานะไฟถึงหน้าล็อบบี้เลยนะครับฟีดของเรามาด้วยหมัดจริงจังบอกเลยว่า ไม่นำกลับมาขายแน่นอนระเบิดอีกหกครับไอวอลอีกหกรูปแบบครับแล้วก็อาร์เธอร์ของเราก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาททักมาได้โอเคครับก็อยู่กับสินค้าสองสองแปดในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทครับทุกคนครับนี่เลยครับนะ
Join the battle.
สุดสีแดงครับทุกคนครับหลายคนเนี่ยต้องการนะครับนะเลเวลห้าสิบหกไลท์ หนึ่งพัน ครับทุกคนครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้ครับบอกเลยว่าแค่ชุดนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วนะครับนะมาดูตัวละครกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็นโคโน่ครับทุกคนอโลกอะไรต่างๆมีแน่นอนนะครับไปดูกันที่แฟชั่นเครื่องแต่งกายครับนะหัวขาวของเราเป็นไงเนี่ยหัวคงหัวขาวอะไรต่างๆหัวโล้นของไซตามะนะครับนี่นี่ครับทุกคนโอ้โหเฮ้ยทุกคนแฟชั่นตึงนี่ครับนะแล้วก็หัวนี้เลยนะครับนะโอ้โหตาดงตาดำแล้วนะครับหัวลิงกระดังครับก็มีเหมือนกันนะผมว่าคุ้มครับนะเห็นแค่หัวแค่นี้ในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทผมว่าต้องมีคนโอนถ้าใครพร้อมโอนแล้วก็รอนะครับทุกคนครับนะรอไปเลยครับทุกคนครับนะเออไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งครับทุกคนนะใครเร่งเนี่ยผมโอนเงินคืนนะครับนะอืม อย่ารีบอย่าเร่งครับเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นครับนี่เลยครับแฟชั่นนี่ครับต้องใส่เซตนี้เข้าไปครับในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทบอกเลยคุ้มๆแรงๆเลยนะครับนะทุกคนครับนะนี่ครับรองเท้าผ้าใบเลดไอครับอู้คู่กับสีแดงอ่ะใส่คนละคู่กันมากมายครับทุกคนครับเป็นไงนี่ครับนะแล้วก็กล่องของเราแพ็กเกจอื่นๆของเราก็ตามนี้ครับชิตันสี่สิบเอ็ดครับทุกคนครับลูกแก้วอีกหกลูกนั่นเองครับบอกเลยว่าเอาไปสุ่มกล้ามทองได้เลยนะครับนะต่อไปมาดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับทุกคนโอ้คุ้มค่าคุ้มราคาแค่เห็นตัวละครผู้หญิงก็คุ้มแล้วนะครับนะนี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นหัวเอามงเอาหมวยต่างๆครับทุกคนครับเซตของเราครับนี่เลยนะครับทุกคนครับนะเป็นไงนะครับมาดูแฟชั่นเครื่องแต่งกายกันบ้างครับก็แฟชั่นเครื่องแต่งกายก็ตึงเหมือนกันครับสายไฮลงไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับนะเสื้อของไซตามงไซตามะเสื้อแบบคอเต่าก็มีเหมือนกันครับนี่เลยนะครับกางเกงรัดรูปกางเกงปีกนกของผู้หญิงแล้วก็รองเท้าครับนะเป็นไงสายไฮลงไฮไลท์ไม่ควรพลาดครับนะรองเท้าสายไฮลงไฮไลท์แล้วก็ชุดเซ็ตของผู้หญิงเยอะแยะมากมายครับทุกคนนะมาดูกันที่คู่หูตัวละครครับนะคู่ของเราเนี่ยไม่ว่าจะนกฟินิกส์ครับนี่เลยครับสายไฮไลท์นะครับแพนด้าเพนกวินอะไรต่างๆแพนด้าหมาก็มีเหมือนกันคอลเลกชันท่าทางครับนี่ท่าโปรยเงินท่าหมัดไซไซตามะครับทุกคนครับในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทผมว่าคุ้มนะครับทุกคนครับบอกเลยว่า ไอดีนี้ต้องมีคนแบบนะครับทุกคนครับอืมนั่นแหละเนี่ยเออนะครับมันนี่บอร์ดของเราครับนะร่มชูชีพของเราก็ตามนี้เลยครับร่มเอสุดสุดเท่สุดแล้วภาพพื้นหลังของเราก็ตามนี้ครับภาพพื้นหลังปีกนกเอาละอืม แล้วก็รูปของเราครับก็ตามนี้เลยนะครับ A B C D E F G ถึง Z ครับมาดู skin อาวุธร้องว้าวเลยนะครับนะ เอ็ม โฟร์ ของเราครับทุกคนครับ เอ เค มังกรถาวรครับ เอ็ม สิบสี่ สกาครับนะ damage บวกสองครับ เอช เอส ครับ เอ็ม สองสี่เก้า อัตราการยิงครับงัดหัวง่ายมากครับฟาร์มัสของเรา เอ็กซ์ เอ็ม แปด กระโดดยิงหัวแตกเลยนะครับนะแล้วก็ เอ็ม หกสิบ ครับมาดู เอส เอ็ม จี กันบ้างอยู่ที่ ยู เอ็ม พี ครับนะ พี เก้าสิบ ครับมี เอ็ม พี ไฟว์ วี เอส นี่ครับทุกคนครับ Mechanical ก็มีเหมือนกันครับโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคาครับลูกซองไฟบรรลัยกันสเปซของเราแล้วก็ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ตัวนี้อีกนะครับทุกคนครับในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทเอาดินี่ครับนะเออนะครับฝากเท่าไหร่ผมก็ขายแค่นั้นแหละครับนะทุกคนไม่ต้องเออเยอะแยะครับนี่เลยครับมีหัวตัดอีกหกอันครับไม้เบสบอลอีกสี่ครับแล้วก็คาตานะถือหน้าล็อบบี้เท่ๆแลๆเลยนะครับทุกคนครับแล้วก็ฟิตหมัดจริงจังอีกอ่ะเอาดิทุกคนนี่แล้วก็ระเบิดอีก เขารูปแบบแล้วก็นี่ครับไอวอลอีกสี่ห้ารูปแบบครับแล้วก็ตามนี้ครับในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับทุกคนทักมาโอเคครับก็อยู่กับร้านสินค้าสองสองเก้าในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับทุกคนครับนะหน้าโปรไฟล์ของเรามาด้วยเลเวลแรงแดงครับทุกคนครับไม่ต้องไปลงไปเล่นกันละเลเวลหกสิบเอ็ดไลท์ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับสิบชั้นสูงก็ตามนี้ครับทุกคนครับนะ ซีซั่นนี้ไม่ต้องดันแล้วนะครับทุกคนครับมาดูแฟชั่นกันบ้างครับนี่เลยครับทุกคนครับตัวละครของเราไม่ว่าจะเป็นเคลลี่อโลกต่างๆครับมีแน่นอนครับนี่เลยครับนะ ชุดก็แอบตึงนะครับแบบเอาไปเอาไปซ่อนผมไว้ครับนะหัวโค้งหัวขาวของเราเป็นไง มีเหมือนกันนะครับ นะครับเมื่อกี้ลมตีครับแล้วก็หัวแฟชั่นต่างๆครับโอ้ดิโคตรเท่โคตรแรงมากกับความแรงความตึงนะครับทุกคนครับแล้วก็แฟชั่นเสื้อของเราไม่ว่าจะเป็นเสื้อถอดเสื้อกล้ามปูอะไรต่างๆครับเอสุดสุดเท่สุดแรงในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับก็มีเหมือนกันครับแต่เอามาขายแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับนะนี่เลยครับทุกคนครับกางเกงของเราวันนี้ครับนะกางเกงสายไฮลงไฮไลท์ต่างๆมีแน่นอนครับกางเกงขาทรงขาสั้นครับแล้วก็รองเท้าผ้าใบเลดไอครับทุกคนครับที่แบบว่าหายากๆนะครับแล้วก็นี่ครับคาร์บอนสปีดของเราครับแล้วก็ชุดเซ็ตของเรากล่องนะครับนั่นนี่เลยเอาไปเปิดเอานะครับแพ็กเกจตัวละครแล้วก็บัตรเพิ่มอื่นๆครับคิตันเจ็ดสิบหกลูกแก้วอีกสองลูกครับคิตันเยอะมากครับทุกคนครับมาดูการแต่งตัวของผู้หญิงกันบ้างครับแฟชั่นของผู้หญิงนะครับแต่ภาพไปที่เคลลี่เลยนะครับนี่เลยครับนะมันจะเป็นหัวแบบนี้ครับทุกคนครับแรงแดงครับนะครับเมียของคาบุกิหัวเอามงเอาหมวยอะไรต่างๆมีแน่นอนครับนี่ครับแฟชั่นแว่นตาเซต APELAPATO ของเราครับนะไม่เป็นหนวดคงหนวดขาวอะไรต่างๆมีครบเซตเลยนะครับแฟชั่นเครื่องแต่งกายครับนี่เลยเสื้อผ้าครับทุกคนครับนะเป็นไงนะครับเลือกซื้อและหากันได้เลยครับทุกคนครับถ้ามันเร็วเกินไปก็ slow slow นะครับทุกคนครับนะผมเนี่ยนะครับผมก็ไม่ค่อยว่างนะครับในเวลาเรียนเนี่ยผมไม่ค่อยว่างนะครับนะสำหรับใครที่จะโอนเงินเนี่ยก็รอผมตอบนะครับทุกคนครับนะนี่ครับดูแล้วนี่หว่านะครับ อู้ตัวละครครับนะคือผมไม่ค่อยว่างนะครับทุกคนครับถ้าใครอยากซื้อขายเนี่ยก็ต้องรอผมตอบนะครับนะไม่ใช่ว่าอืมเร่งมาเร่งนะครับนะเออ นะครับถ้าไม่ไม่งั้นก็นะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะครับนะเดี๋ยวผมค่อยให้เลขโอนแล้วค่อยโอนมาแล้วกันนะครับนี่เลยครับทุกคนกล่องพาหนะของเรานะครับแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรงนะครับนะใครที่ฝากขายก็ตามคิวเดอร์นะครับทุกคนครับพื้นหลังของเรานะครับนี่เลยพื้นหลังมังกรตามคิวนะครับใครฝากขายก็ตามคิวนะครับทุกคนครับนะคิวเนี่ยไม่เกินวันสองวันครับทุกคนครับไม่เกินวันสองวันแน่นอนครับนี่เลยนะครับนะต่อไปดูแฟชั่นอาวุธกันบ้างครับนี่เลยครับคน เอ็ม โฟร์ ครับ เอ เค นะครับสี่วันเนี่ยเอาไปเล่นฟรีๆเลยนะครับนะ เอ็ม สิบสี่ สกาหกกระบอกโอ้โหเยอะแยะครับกอซ่าครับ เอส เค เอส เอ็ม สองสี่เก้า ฟาร์มาร์ครับทุกคนครับนะ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ครับ เอ็ม หกสิบ ครับทุกคนหรือ เอ็ม เอ็ม จี กันบ้างครับอยู่ที่ ยู เอ็ม พี ครับ เอ็ม พี ไฟว์ สี่กระบอกนะครับ วี เอส เอ็ม พี สี่สิบ ครับ พี เก้าสิบ นั่นเองครับมาดู shotgun ครับทุกคนลูกซอง อี โว สีเขียวสเปซอีกสามกระบอกสไนปง sniper ของเราครับคานี่เองครับ pistol ก็ตามนี้เลยนะครับมาลีครับกระทะแตงโมถึงหน้าล็อบบี้สุดเทสสุดแรงมีโนตัดอีกห้ารูปแบบไม้บอลอีกสองแล้วก็คาตานะไฟฟ้าครับคาตานะสิทธิ์ขั้นสูงครับทุกคนไม่นำกลับมาขายแน่นอนระเบิดอีกแปดอันนะครับแล้วก็ไอวอลไซตามงไซตามะสุดเทสสุดแรงแล้วก็ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ตัวนี้เลยนี่ครับทุกคนครับในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาททักเพจโอเคครับผมก็อยู่กับสินค้าสองสามศูนย์ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับทุกคนครับนี่เลยครับถ้าไปขี่มอเตอร์ไซค์สุดเท่สุดแรงของเราครับนะมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับไม่ใช่ครับนะหน้าโปรไฟล์ของเราเลเวลสิบหกไลค์
Join the battle. Be the legend.
หนึ่งพันหกร้อย ครับแล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยครับนะมีเชื่อวัยรุ่นปาคาร์ฟครับทุกคนผมบอกเลยว่าสุดเท่สุดแรงของเราครับนะเป็นไงครับทุกคนครับนะอย่าเพิ่งเชิญมาเด้อครับทุกคนครับตัวละครของเราก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะไปดูกันที่แฟชั่นกันบ้างครับทุกคนครับนะนี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นหัวโคงหัวขาวครับโคโน่สุดเท่สุดแรงสุดขี้โกงของเราก็มีครับหัวล้านหัวหัวไซตามงไซตามะอะไรต่างๆหัวคนเจนอตมีเหมือนกันครับทุกคนอุ้ยตึงๆแรงๆเลยนะครับทุกคนครับผมว่า ไอ ดี นี้ผมว่าโคตรแรงครับนะหัวเป็นไงนะครับทุกคนครับโอ้โหโคตรแรงมากกับความแรงอยู่ที่นี่เลยนะครับในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับทุกคนครับทักมาได้เลยครับนะตาดงตาแดงของเราก็มีเหมือนกันครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นผ้าปิดปงปิดปากครับใส่ตาแดงให้เลยนี่เลยนะครับทุกคนครับนะดูแฟชั่นเสื้อของเราครับนี่เลยครับเสื้อของสุดนอนไซตามะวัยรุ่นปลาคาร์ฟครับก็มีเหมือนกันครับเอซุสเทสุดแรงของเราในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วก็เสื้อตัวนี้ครับทุกคนครับบอกเลยว่าโคตรแรงมากกับความแรงทารชนคนปล้นโลกไม่นำกลับมาขายนะครับทุกคนครับนะอันไหนที่มันเป็นร่วมกับ partner ที่มันเป็นขึ้นชื่อเนี่ยเห็นปะไซตามะพันพันแมนเนี่ยไม่นำกลับมาขายแน่นอนครับนะแต่พวกจารชนคนปล้นโลกเนี่ยไม่นำกลับมาขายครับ เป็นไงนะครับครับในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับทุกคนครับนะทักมาได้เลยเด้อนะครับทุกคนแล้วก็ไปนี่ครับนะสุดสายไลท์อะไรต่างๆครับแฟชั่นเสื้อกล่องแพ็กเกจของเรานะครับบัตรเพิ่มนะครับนี่เลยบัตรเพิ่มของเราก็ยังไม่ได้เปิดนะครับทุกคนครับแล้วก็อื่นครับที่ตั้งเจ็ดสิบเอ็ดลูกครับทุกคนครับลูกแก้วอีกสี่ลูกก็พิมพ์เขียวอีกมากมายครับเอ้ยพิมพ์เขียวตัวนี้ก็มีครับหนึ่งอันนะครับทุกคนครับนะเอาไปสุ่มกล้ามทองได้เลยนะครับต่อไปมาดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับตัวละครผู้หญิงเนี่ยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเคลลี่โมโคอโลกต่างๆครับนี่เลยนะครับนะเป็นไงนะครับ ตึงๆแรงๆครับไม่ว่าจะเป็นหัวคงหัวขาวตัวนี้ก็มีเหมือนกันครับทุกคนครับนะเป็นไงเอาเรื่องเหมือนกันครับทุกคนครับเซต APELAPATO ของเราครับนะเป็นไงหัวคงหัวขาวหนวดคงหนวดขาวอะไร ต่างๆแล้วก็นี่ครับแฟชั่นแว่นตาครับแฟชั่นเครื่องแต่งหน้าครับแล้วก็ชุดเซตอะไรเนี่ยทุกคนอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับโอ้ชุดเซตตัวนี้ใช่ไหมที่มันเป็นเครื่องแต่งหน้านะครับนี่เลยครับแรงดงแรงแดงซีซั่นสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับมีเหมือนกันหมดเลยนะครับทุกคนครับแล้วก็มาดูกันที่กางเกงกันบ้างครับสายไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทแค่ชุดก็คุ้มแล้วนะครับนะแค่ชุดเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับทุกคนเอาเลยนะครับนะส่วน skin ปืนเนี่ยนะมาดู skin ปืนคู่หูกันบ้างครับคู่หูกันเลยกันนะครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นนกฟินิกซ์อะไรต่างๆครับมีแน่นอนครับนกไฟมาอะไรกันนะครับลิงบาบูนอะไรต่างๆมีแน่นอนครับมาดูคอลเลกชันท่าทางครับนี่เลยครับนะท่าขี่รถจักรยานท่าแบบกระโดดขึ้นรถปาดคงปาดคออะไรต่างๆครับมีแน่นอนเด้อทุกคนเด้อนะครับมาดูกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงกระเป๋าน้องต่ายชมพูนั่นเองครับทุกคนครับกล่องดวงใจชาร์กไดฟ์ของเราก็มีครับนะเดี๋ยวท่านะแอร์บอร์ดสุดเท่ครับแบ็คคราฟนั่นเองนี่ครับร่มชูชีพสุดแรงนะครับร่มสมาร์ท เอซุส Zenfone Pro Max นั่นเองแล้วก็ภาพพื้นหลังครับภาพพื้นหลังตัวนี้ก็มีครับนะเดอะคอปบ้าครับไม่นำกลับมาขายแน่นอนครับถ้ามีถ้ามันขึ้นแบบเนี้ยไม่นำกลับมาขาย ซี อาร์ เซเว่น คอปบ้านะครับจารชนอ่าวันพันช์แมนหนึ่งเนี้ยไม่นำกลับมาขายแน่นอนครับแล้วก็นี่ครับเฮลิกซีซั่นห้าครับทุกคนครับแล้วก็ตามนี้มาดู skin ปืนอาวุธถือว่าเป็นของแถมแล้วกันครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับคุ้มค่าคุ้มราคากันนี้ เอ็ม โฟร์ Scorching Sand เอ เค มังกรถาวรนะครับ เอ็ม สิบสี่ ของเรานะครับสกาเลเวลสามนะครับสกาอาร์ติกไททันด้วยก็มีเหมือนกันกอซ่าของเราครับ เอ เค เอส เอ็ม สองสี่เก้า ฟาร์มัสครับห้ากระบอกเลยนะครับนะ เอ็กซ์ เอ็ม แปด อีกห้ากระบอก Evo อีกนะครับนะลั่นสองอีกนะครับทุกคนครับอัตราการยิงหัวแบบไม่แม่นเลยนะครับนะนะครับ เอ เอ็น เก้าสี่ ครับอัตราการยิงบวกสองปืนพัดมา เอ ยู จี ผมว่าคุ้ม ไอ ดี นี้คุ้มใครที่โอนรอก็รอนะครับนะใครที่รีบโอนเงินคืนไม่ต้องเอานะครับทุกคนครับ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ พี เก้าสิบ นะครับเห็นผมเห็นคนรีบๆนะทุกคนเอาไปทำเองอ่ะไม่รอดทุกรายครับทุกคนครับติดยืนยันกันละเนระนาดครับไม่รอดทุกรายบอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วรอนะครับรหัสอ่ะผมมีให้อยู่แล้วครับนะแต่เอาไปทำเองติดยืนยันปุ๊บอ่ะผมผมไม่ช่วยนะครับทุกคนครับคุณต้องเสียค่าแก้ยืนยันอีกนะครับนะอีกห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทนะครับไม้วิบอลอีกสามครับคาตานะอีกสองนั่นเองครับทีของเราหมัดจริงจังครับนี่เลยนะครับในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทระเบิดไอวอลนะครับนะระเบิดสิบสองรูปแบบไอวอลอีกหกรูปแบบครับทุกคนครับนี่ครับไอวอลระเบิดอันนี้ครับนะนี่ครับไอวอลงูเหลือมของเราก็มีเหมือนกันครับแล้วก็คาตานะเออไม่ใช่อาร์เธอร์ของเราครับมันด้วย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ดูดิทุกคนโคตรเวอร์โคตรบังอลังการนะครับในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาททักมาได้เลยเด้อโอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับรหัสสินค้าสอง สาม หนึ่งเลยค่ะเจ็ดร้อยบาทถ้วนครับนะโปรไฟล์ของเรามาด้วยเลเวลหกสิบสามไลค์ หนึ่งพันหกร้อย ครับนะสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้ครับนะ บอกเลยว่าตึงๆเลยแหละนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับทุกคนครับมาอีกแล้วนะครับนะนี่เลยครับคิลลี่สวิฟอารกอะไรต่างๆครับมีแน่นอนนะครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นการแต่งกายครับนะเลยครับไม่ว่าจะเป็นกล้ามดำครับนี่ไงกล้ามดำหัวบริงกิ้งกองสันล่างกองแกงของเราครับแฟชั่นอ่าเขาเรียกว่าแว่นตานะครับก็ตามนี้เลยครับนั่นเป็นหนวดโคงหนวดขาวของเราก็มีเหมือนกันครับนะโอ้โหตึงๆแรงๆเลยครับมาดูแฟชั่นเสื้อครับทุกคนครับนะกล้ามดงกล้ามดำของเรามีแน่นอนครับนะเหลือแค่กล้ามทองครับบอกเลยว่าซื้อไปเนี่ยเติมเงินเอาเลยนะครับทุกคนครับกล้ามทองของเรานะครับหมดไม่เกินไม่เกินห้าร้อยเพชรอะผมสุ่มไปแล้วนะครับทุกคนเออนี่ครับนี่เลยนะครับแฟชั่นกางเกงของเราครับว่ากางเกงกางเกงอะไรต่างๆใส่ให้ลงไฮไลท์ทุกคนพร้อมเล่นเลยนะครับนะแฟชั่น รองเท้าของเราครับก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าไอดีนี้ skin ปืนแน่นมากครับผมแอบดูมานะครับนะแพ็กเกจของเรากล่องนะครับแพ็กเกจของเรานะครับบัตรเพิ่มแล้วก็อื่นๆของเรานะครับคิตตันอีกสามสิบสี่ลูกครับพิมพ์เขียวอีกมากมายครับทุกคนครับแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่ออีกหนึ่งใบบัตรเปลี่ยนชื่อคุ้มแล้วนะครับซื้อไปเนี่ยเปลี่ยนชื่อก่อนได้เลยนะครับมาดูตัวละครของผู้หญิงกันบ้างตัวละครของผู้หญิงเนี่ยทุกคนแต่พี่ไปที่เคลลี่สวิปเลยนะครับนะนี่เลยนะครับนะทุกคนครับแฟชั่นของเราครับสิทธิ์ขั้นสูงขั้นสูงอะไรต่างๆครับมีแน่นอนครับหัวแว่นตาของเราเซ็ต APELAPATO ของเราครับนี่เลยครับหนวดโค้งหนวดขาวอะไรต่างๆมีแน่นะครับแฟชั่นเครื่องแต่งหน้าครับนะแล้วก็นี่เลยนะครับแฟชั่นเครื่องแต่งกายครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อที่ชั้นสิบสี่ สิบสามนะครับทุกคนครับสิบสามก็มีเหมือนกันครับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดชุดบงชุดบอลอะไรต่างๆมีครบครับทุกคนครับนะครบทุกเซตเลยนะครับนะต่อไปมาดูแฟชั่นกางเกงกันบ้างครับใส่ให้ลงให้ได้ไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนครับมาดูกันรองเท้ากันบ้างครับนี่เลยครับรองเท้า Converse สีแดงแดงแดงเถือกอ่ะทุกคนแล้วก็ชุดเซตของเราก็ตามนี้มาดูคู่หูกันบ้างครับนะคู่หูกันนี่เลยนะครับนั่นเป็นนกฟินิกซ์ของเราครับนะสายไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดนกแล้วทุกคนไม่ต้องไปส่งไปซื้อกันละทุกคนนะเจ็ดร้อยบาทซื้อไปเนี่ยพร้อมเล่นเลยครับนี่ท่าตีลังกากับหลังท่า dab ท่าถ่ายรูปอะไรต่างๆมีแน่นอนครับทุกคนต่อไปมาดูกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงนะครับแบ็ควิงนั่นเองครับนะกล่องดวงใจนะครับแล้วก็พาหนะของเราก็ตามนี้ครับ airboard นี่เลยครับทุกคนเมกะสกายบอร์ดครับบอกเลยคุณสุดเท่บอกเลยมีเอฟเฟกต์ที่ก้นด้วยนะครับปุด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 ออกมาเลยนะครับนะวิ่งสู้ฟัดของเราครับก็ตามนี้เลยนะครับนะภาพพื้นหลังของเราครับนะรูปของเราก็นี่เลยนะครับทุกคนเป็นไงครับตาของเราก็ตามนี้เลยนะครับมาดู skin ปืนกันบ้างครับลองว้าวเลยค่ะเจ็ดร้อยบาท เอ็ม โฟร์ ลั่นสองสีเขียวสีน้ำเงิน เอ เค ลั่นสองก็มาเหมือนกันครับ เอ็ม สิบสี่ ครับสกาของเราครับนี่เลยครับกอซ่าไปต่อได้ยาวๆอ่ะ ไอ ดี นี้นะครับนะ เอส เค เอส บอกเลยว่าฟาร์มัสอีกสี่กระบอกครับทุกคนครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด Evo สีเขียวแล้วก็นี่ครับ เอ็กซ์ แปด ลั่นสองก็มีครับ เอ็น เก้าสิบสี่ ครับลั่นสองด้วยนะครับแล้วก็ เอ ยู จี มีหรือเปล่าครับดู เอส เอ็ม จี กันบ้างครับในราคานะครับทุกคนครับนี่เลยครับ ยู เอ็ม พี สามกระบอกครับนะ เอ็ม พี ไฟว์ อีกสองกระบอก วี เอส นะครับนะ เอ็ม พี สี่สิบครับ พี เก้าสิบ ของเราแล้วก็ทอมสันครับนี่ skin นี้ทุกคนนะบอกเลยว่ายิงหัวแม่นมากมันบวกระยะไงทุกคนงัดหัวขึ้นปรึดปรึดเลยนะครับทุกคนครับแล้วก็ M อ่าลูกซองยาวครับทุกคนแล้วลูกซอง Evo สีเขียวครับสเปซอีกสามกระบอก sniper ครับทุกคนสีเหลืองทองก็มีเหมือนกัน พิตอนก็ตามนี้ครับมาลีของเรากระทะสองครับมีนอตัดสามไม้บอลสองแล้วก็คาตานะไฟถือหน้าล็อบบี้สุดเทศสุดแรงหมัดฟิตของเราครับระเบิดอีกสาม หกรูปแบบครับไอวอลอีกสามรูปแบบไอวอลอันนี้ทุกคนคุ้มค่าคุ้มราคาในราคาเจ็ดร้อยบาทแล้วก็ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นี่เองครับทุกคนครับทักมาได้เลยครับเจ็ดร้อยบาทนั่นเอง โอเคครับผมอยู่กับรหัสสินค้าสองสามสองในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทครับทุกคนครับหน้าโปรไฟล์มาด้วยเลเวลหกสิบสี่ไลค์ สองพันหนึ่งร้อย ครับทุกคนสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับนะต่อไปมาดูกันที่ตัวละครครับนะนี่เลยครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นเคลลี่อโลคายาโตะอะไรต่างๆทุกคนหลักพร้อมเล่นเลยนี่ครับทุกคนเออนะครับเสื้อแฟชั่นเซ็ตของเราครับไม่ว่าหัวของเจนอตหัวตาดำตาแดงอะไรต่างๆครับหัวของบาวันก็มีเหมือนกันครับในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับนะ หนวดโคงหนวดขาวของเราก็มีเหมือนกันครับผ้าปิดปงปิดปากตาแดงของเรานะครับมาดูแฟชั่นเสื้อกันบ้างครับทุกคนมีเสื้อซีซั่นสี่ครับทุกคนครับนะแล้วก็เสื้อแรงดงแรงแดงอะไรต่างๆครับซีซั่นห้าของเรานะครับชุดส้มเอชุดอะไรต่างๆมีแน่นอนครับแล้วก็เสื้อไก่แปดบิตครับนี่เลยนะครับทุกคนครับนะมาดินี่ครับเออเอาเรื่องเหมือนกันครับในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทครับนี่เสื้อไก่แปดบิตครับกางเกงของเราก็ตามนี้เลยครับกางเกงบาวง bar1 ของเราครับนี่เลยนี่ครับทุกคนครับใส่แล้วเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับอย่าแย่งกันนะครับอย่าแย่งกันนะครับทุกคนครับนะใครที่ผมตอบคนนั้นก็โอนเงินนะครับโอนแล้วรอนะครับทุกคนครับนะนี่ครับกล่องของเราครับแพ็กเกจครับอื่นๆกันบ้างครับแพ็กเกจตัวละครก็ตามนี้ครับอื่นๆครับคิดตั้นสี่ลูกครับทุกคนครับแล้วก็ลูกแก้วอีกเก้าลูกครับทุกคนครับบอกเลยว่าบัตรเป็นชื่อหนึ่งใบบอกเลยว่าเอาไปสุ่มแบบว่าหัวกล้ามทองได้เลยนะครับทุกคน มาดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างนะครับนะของผู้หญิงตัดภาพเคลลี่เลยนะครับนี่เลยครับชุดเซ็ตของเราครับไม่ว่าจะเป็นชุดนี้ครับทุกคนครับหัวแบบนี้หัวแบบนี้ก็เหมือนกันครับทุกคนตึงๆแรงๆเลยนะครับมาดูแฟชั่นหน้ากากครับนี่เลยนะครับทุกคนเอาดินะครับหัวคงหัวขาวอะไรต่างๆหนวดขาวครับทุกคนไปดูแฟชั่นหน้ากากแฟชั่นเสื้อของเราก็จะมีชุดเซ็ตครับทุกคนครับเซ็ตหินครับมนุษย์ยุคหินนะเนาะอืมนี่ครับก็ตามนี้เลยครับนะชุดไก่แปดบิตของเรานี่ครับน่าจะมีท่าไก่หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ ก็ตามนี้ครับแฟชั่นกางเกงครับทุกคนใส่ให้ลงไฮไลท์ต่างๆครับ นี่เลยนะครับนะก็ตามนี้นะครับเราดูคู่หูตัวละครกันบ้างครับนะคู่หูของเราไม่ว่านี่เลยนี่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 เลยครับแผ่นดงแผ่นด้าอะไรต่างๆครับมาดูคอลเลกชันท่าทางครับนี่เลยครับท่าไก่ของเราครับในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทมีแน่นอนครับนะมีเสื้อไก่ก็ต้องมีท่าไก่นะครับทุกคนเออเอาเรื่องเหมือนกันครับแล้วก็ตามนี้กระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงของเราแบ็กดากอนครับทุกคนกล่องดวงใจนี่เลยครับทุกคนครับรีบมาซื้อไปแล้วประสานต่อบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากมายครับสำหรับใครอยากได้ท่าไก่ไปเต้นแอคโซนในฟรีสไตล์ใส่แบบผู้เล่นตึงๆเอามึงโชว์แรงแกนกูเต้นท่าไก่ให้มึงเลยอ่ะทำไมหรออืมยิงเสร็จแล้วก็เต้นท่าไก่ให้อย่างเงี้ยอืมทำไมอ่ะทำไมอ่ะอืมแล้วก็เลยครับนี่เลยนะครับ A ถึง Z ด้วยนะครับตาของเราก็ตามนี้ครับมาดูอาวุธปืนกันบ้างครับราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนี่ครับ เอ็ม โฟร์ ของเรา เอ เค ครับนะ เอ็ม หนึ่งสี่สาม กระบอกสกาอีกห้ากระบอกครับกอซ่าของเรา เอส เค เอส M อ่า เอ็ม สองสี่เก้า ครับคนฟาร์มัสอีกสามกระบอก เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ เอ็ม หกสิบ แล้วก็ เอ็น เก้าสี่ ครับถาวรเลยนะครับทุกคน damage บวกสอง ยู เอ็ม พี ของเราครับ เอ็ม พี ไฟว์ อีกห้ากระบอกครับทุกคนนะ เอ็ม พี สี่สิบ ของเรานี่ครับนะ พี เก้าสิบ แล้วก็นี่ครับ จี สิบแปด ครับอะไรเนี่ยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะนี่เลยครับทุกคนครับลูกซองไซตามะมาครับทุกคนครับนะราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทคุ้มค่าคุ้มราคาสเปซลูกซองไซตามะไซตามินะครับทุกคนครับสไนปง sniper pistol ของเรามาลีครับกระทะแตงโมถือนั้นลบพี่สุดเท่สุดแรงแล้วก็คาตานะไฟมีดหัวตัดอะไรต่างๆครับทุกคนครับนะนี่เลยครับไม้บอลอีกสองแล้วก็คาตานะถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยครับฟิตหมัดจริงจังครับคุ้มค่าคุ้มราคาบอกเลยว่าห้านะครับอันละห้าร้อยเลยครับแล้วเบิร์ดอีกแปดรูปแบบไอวอลอีกสามรูปแบบครับแล้วอาร์เธอร์ของเราก็ตามนี้เลยนะครับนะ ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองครับโอเคครับอยู่กับรหัสสินค้าสองสามสามในราคาสองร้อยบาทครับทุกคนครับนะหน้าโปรไฟล์ของเราก็นี่เลยครับเลเวลสิบครับไลท์สิบสี่ครับสองร้อยบาทก็ขายได้ครับทุกคนครับนะนี่เลยครับสองร้อยบาทเขาก็มาฝากครับนี่เลยครับ ตัวละครของเรามาดูแฟชั่นกันแต่งกายกันบ้างครับนี่จะเป็นหัวแบบนี้ครับแว่นตรงแว่นตานะครับสุดแฟชั่นเสื้อของเราครับนะสายไฮลงไฮไลท์เนี่ยคนนะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากมายครับแล้วรองเท้าบาร์วง bar one นะครับกางเกง bar one ก็มีเหมือนกันครับนี่เลยอื่นทางบ้างครับทุกคนครับก็ตามนี้นะครับมาดูแฟชั่นของตัวละครของผู้หญิงครับนะสองร้อยบาทก็ฝากครับทุกคนครับนี่เลยนะครับเป็นไงครับนะเซตของตอนนี้ครับทุกคนครับหัวแบบนี้ก็มีเหมือนกันครับเป็นไงนะครับทุกคนครับต่อไปมาดูกันที่แฟชั่นเสื้อครับนี่เลยครับทุกคนตึงๆแรงๆเลยนะครับอันนี้ไม่รู้เสื้ออะไรนะครับชุดส้มอะไรต่างๆครับมีครบแน่นอนครับในราคาสองร้อยบาทครับเลยครับเอาไปทำแบบ ไอ ดี ลองก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนต่อไปมาดูกันที่คู่หูตัวละครนะครับคู่หูตัวละครเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนี่ครับเมียวอะไรต่างๆครับมาแพนดงแพนด้าครับมีแน่นอนครับนะเป็นไงนี่ครับต่อไปมาดูกันคอลเลกชันท่าทางครับนี่เลยครับสู้ๆสู้ๆครับทุกคนครับกล่องดวงใจยานพาหนะ airboard ครับร่มชูชีพภาพพื้นหลังแล้วก็รูปของเราก็ตามนี้เลยนะครับมาดู skin ปืนกันบ้างครับว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับนะนี่เลยครับมี SCAR ครับทุกคนครับมี เอ็กซ์ เอ็ม แปด ครับทุกคนเออเอาเรื่องเหมือนกันครับ เอส เอ็ม จี ครับทุกคน shotgun ของเรา sniper sniper pistol ของเรามาลีครับแล้วก็ฟิตของเราก็ตามนี้ครับทุกคนครับระเบิดอีกหนึ่งรูปแบบครับ ice wall แบบชิบะด้วยนะครับทุกคนในราคาสองร้อยบาททักมาได้เลยครับสำหรับใครสนใจ วันนี้ครับผมอยู่กับหน้าสินค้าสองสามสี่ในราคาแปดร้อยบาทนะครับทุกคนครับหน้าโปรไฟล์มาด้วยเลเวลหกสิบเอ็ดไลท์ สองพันหกร้อย นี่ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้ครับนะราคาแปดร้อยบาทคุ้มๆแรงๆเลยนะครับทุกคนครับมาดูแฟชั่นการแต่งกายกันบ้างครับตัวละครของเราแม่โคโลไฮโตะอะไรต่างๆครับโคโนคิโกเราก็มีเหมือนกันนะครับนะนี่เลยครับแฟชั่นนะครับหัวคงหัวขาวอะไรต่างๆครับทุกคนนะครับหัวมะลิงกล้องหัวบาวันก็มีเหมือนกันนะครับตึงๆแรงๆเลยนะครับนะเซตผ้าปิดปากของเรานะครับแล้วก็หัวขาวอะไรต่างๆครับหนวดขาวก็มีเหมือนกันแล้วก็แฟชั่นเครื่องแต่งหน้าครับมาดูแฟชั่นกางเกงกันเสื้อกันบ้างครับนะเสื้อซีซั่นสี่ของเราครับมาแน่นอนครับทุกคนครับนะเป็นไงเออตึงๆแรงๆครับเซ็ตโครงกระดูกครับทุกคนครับนี่ครับแปดร้อยบาทนะครับคุ้มค่าคุ้มราคามากมายเลยนะครับทุกคนครับเอาดีนะครับนะสำหรับใครที่สนใจซื้อก็ทักมาได้เลยครับทุกคนครับนี่ครับแฟชั่นกางเกงของเรานะครับนะไม่ใช่กางเกงของอะไรนะครับกางเกงซิดกัปตันอเมริกาใช่ไหมครับทุกคนครับนะแล้วก็นี่ครับแฟชั่นของรองเท้าครับใส่ให้ลงไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนเออรองเท้าตรงรองเท้าแตะซูเซ็ตของเราแล้วก็อื่นครับนะด้านสิบ สิบห้าครับทุกคนลูกแก้วอีกสองลูกนั่นเองครับทุกคนครับนะต่อไปมาดูกันที่ตัวละครครับนะนี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นเคลลี่ครับทุกคนครับนี่เลยนะครับทุกคนเออนี่ครับตึงๆแรงๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหัว APELAPATO ของเราหนวดโคงหนวดขาวก็มีเหมือนกันนะครับนะ นี่เลยครับและสองเป็นไง อืมเป็นไงนะครับแล้วก็นี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับชุดเอ่อเสื้อซีซั่นห้านะครับสำหรับใครที่อยากฝากขายนะครับถ้าติดสองชั้นเนี่ยมันก็อาจจะช้าไปอีกนิดนึงนะครับทุกคนครับกรุณาปลดสองชั้นนะครับถ้าใครตั้งสองชั้นไว้นะครับหรือว่าถ้าใครตั้งสองชั้นไว้เนี่ยก็เอารหัสสำรองทิ้งไว้ให้ผมนะครับผมก็จะได้เข้ารหัสสำรองนะครับทุกคนเออต่อไปมาดูกันที่นี่ครับคู่หูตัวละครกันเลยนะครับนี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนกฟินิกซ์ครับทุกคนครับนะเป็นไงนะครับนะหมาเพนดี้มีเพนด้าคอลเลกชันท่าทางของเราไม่ว่าจะเป็นท่าจึ๊ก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 อะไรต่างๆ Mommy Dance นี่ครับทุกคนครับเราไปดูกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงน้องต่ายชมพูกล่องดวงใจไซตามะพาหนะ airboard นะครับทุกคนครับแล้วก็ร่มชูชีพของเราครับร่มสมาร์ทบูภาพพื้นหลังก็ตามนี้เลยเด้อนี่ครับทุกคน เออเป็นไงนะครับตึงๆแรงๆเลยนะครับนะต่อไปมาดูกันที่เอาภาพพื้นหลังเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็อะไรนะภาพพื้นหลังเสร็จแล้วปุ๊บก็อะไรครับรูปครับทุกคนครับนี่เลยครับลืมให้ดูรูป A ถึง Z เลยนะครับแล้วก็ตาของเรามาดูคอลเลกชันอาวุธกันบ้างครับทุกคนนี่ครับนะ เอ็ม โฟร์ ครับทุกคนลั่นสองครับ เอ เค มังกรถาวรครับ เอ็ม สิบสี่ ครับสกายอีกสามวันครับทุกคนเอาไปเล่นให้หายสามวันแล้วมาขายต่ออีกเลยยังได้ครับทุกคนครับ เอส เค เอส สามครับ เอ็ม สองสี่เก้า ฟาร์มัสสี่กระบอกครับทุกคน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นี่เลยครับ damage บวกสอง เอ็ม หกสิบ ครับทุกคน เอ เอ็น เก้าสี่ ของเรานี่ครับทุกคนครับดู เอส เอ็ม จี ครับ ยู เอ็ม พี ครับ เอ็ม พี ไฟว์ เอ็ม พี สี่สิบ อีกสี่กระบอกครับ พี เก้าสิบ นั่นเองครับดู shotgun และลูกซอง Speed Blast ครับ Winter Breed นี่ครับแล้วก็สเปซอีกสองกระบอกสไนปง sniper ครับทุกคนครับ pistol ของเรามาลีครับสามกระบอกครับมีโนตัดอีกสี่ไม้เบสบอลอีกสามนั่นเองครับทุกคนฟิตของเราระเบิดมือเก้ารูปแบบครับทุกคนครับแล้วก็ไอวอลอีกหนึ่งครับอาร์เธอร์ของเรามาด้วย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นี่ครับทุกคนครับในราคาแปดร้อยบาทนั่นเอง โอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า สองสามห้าในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับทุกคนครับหน้าโปรไฟล์มาด้วยเลเวลหกสิบเอ็ดไลค์ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ครับสิทธิ์ขั้นสูงหัว อาร์ ยู โอ เค ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับมาดูตัวละครกันบ้างครับนะว่าจะเป็นโคโน่เคลลี่อโลกอะไรต่างๆครับทุกคนครับตัวละครหลักเยอะมากครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นเครื่องแต่งกายครับไม่ว่าจะเป็นหัวหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับตาดงตาแดงหัว จี เอ็ม หัวบาวันนะครับนะเป็นไงครับทุกคนครับเซตของคาบูกงคาบูกิอะไรต่างๆหัวหุ่นยนต์นะครับหนวดคงหนวดขาวของเราตาดำตาแดงก็มีเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อของเราครับนะเสื้อของแฟกโฟมายาลาอะไรต่างๆครับเสื้อไอสุดสุดเท่สุดแรงของเรานี่ครับทุกคนครับแล้วก็นี่ครับสายไฮลงไฮไลท์ทุกคนไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนในไอเดียในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับทุกคนครับมาดีกันที่กางเกงครับนะนี่เลยครับทุกคนกางเกงของเราก็ตึงๆแรงๆครับไม่ว่าจะเป็นปุกนงปีกเน็กอะไรต่างๆครับนะดูกันที่รองเท้าครับนี่เลยนะครับทุกคนครับรองเท้าแบบรองเท้าเวียดนามก็มีเหมือนกันครับ ชุดเซ็ตของเราก็ตามนี้ครับแล้วคิดตันอีกเจ็ดสิบเจ็ดครับลูกแก้วอีกห้าลูกครับพิมพ์เขียวอีกสามแบบครับทุกคนครับรอแค่กลับมาบอกเลยว่าสุ่มกันได้เลยนะครับทุกคนครับมาดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างนะครับนะตัวละครของผู้หญิงเนี่ยภาพที่เคลลี่เลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นหัว อายุคง อายุโอเคของเราครับนี่เลยนะครับเป็นไงครับตึงๆแรงๆครับนะเซต APELAPATO ของเราครับหัวหนวดขาวแว่นตรงแว่นตาอะไรต่างๆแฟชั่นเสื้อกางเกงกันบ้างครับทุกคนครับนี่เลยนะครับกางเกงก็ตึงๆครับทุกคนครับเสื้อก็ตึงๆเลยนะครับนี่ครับเสื้อตัวนี้ครับนะเป็นไงครับสายไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับ เออนะครับนะกางเกงกางเกงอะไรต่างๆครับนี่เลยนะครับรองทงรองเท้าเป็นไงนะครับทุกคนครับแล้วก็แฟชั่นชุดเซ็ตของเราก็อื่นๆก็ตามนี้ครับทุกคนครับมาดูกันที่ตัวละครครับทุกคนครับนะคู่หูตัวละครกันบ้างครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นหูโรโบบอทครับเป็นไงนกฟินิกซ์อะไรต่างๆเพนกวินอะไรต่างๆครับหมาเพนดี้หมีแพนด้านะครับคอลเลกชันท่าทางของเราครับท่าเบนี่ครับกับตันบูย่าของเราครับท่าเศร้า ไม่นี่ครับทุกคนเออกระเป๋าสะพายครับนี่เลยนะครับแบ็กดากอนนะครับกล่องดวงใจไซตามะครับยานพาหนะก็ตามนี้ครับแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรงครับทุกคนล่มชูชีพนี่เลยครับนะ Oblivion Sky ครับแล้วก็ Dragon Scale นั่นเองครับทุกคนครับ ตึงๆแรงๆเลยครับรูปภาพของเราก็ Chaos ตามนี้ครับตาของเราก็นี่เลยนะครับดู skin ปืนกันบ้างครับอาวุธกันบ้างครับนะนี่เลยครับทุกคนในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทสกอตซิ่งแซนครับลั่นสองด้วยนะครับ เอ เค ของเรานะครับ เอ็ม สองสี่เก้า เอ็ม สิบสี่ ครับนะสกาอีกห้ากระบอกครับกอซ่าของเรา เอส เค เอส ครับ เอ็ม สองสี่เก้า ฟาร์มัส เอส วี ดี ครับโอ้โคตรเท่ครับ ไอ ดี นี้นะครับนะ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ลั่นสองยิงหัวด้วยนะครับ เอ็ม หกสิบ ลั่นสอง เอ เอ็น damage ด้วยนะครับทุกคน เอส เอ็ม จี กันบ้างอยู่ที่ ยู เอ็ม พี อีกสี่กระบอก เอ็ม พี ไฟว์ อีกห้าครับทุกคนครับ เอ็ม พี สี่สิบ ครับแล้วก็ พี เก้าสิบ มาดู shotgun ครับลูกซอง Evo อุ้ยลูกซองเยอะมากครับทุกคนครับดูดิหนึ่ง สอง สามเลยนะครับทุกคนครับ Evo สามกระบอกอีกหนึ่งกระบอกก็ครบเซตอะทุกคนนะ Winter Bit ของเราครับแล้วก็นี่ครับสไนปง sniper ครับนะ pistol ของเราอีกนี่ครับมาลงมาลีครับกระทะถือหน้าล็อบบี้สุดเท่สุดแรงของเรามีดหัวตัดอีกเจ็ดอันนะครับไม้บอลอีกสี่แล้วก็คาตานะอีกสองฟิตของเราก็ตามนี้ครับระเบิด เป็นไงแปดรูปแบบแล้วก็ระเบิดไอวอลงูเหลือมครับทุกคนครับเป็นไงทุกคนไม่ต้องไปสุ่มครับทุกคนหมดเป็นหมื่นเพชรก็ไม่ได้ครับงูเหลือมเนี่ยนะครับในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาททักมาได้เลย